มีคำถามหนึ่งที่น่าคิดนะคะ หลายคนอาจจะเคยเอิ่มถามตัวเองเหมือนกันว่า ไอ้ที่เราทำอยู่เนี่ย ดูแลตัวเอง ชื่นชมตัวเองมันคือการรักตัวเองจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่าเรากำลังก้าวไปสู่การหลงตัวเองกันแน่ค่ะ
ครับ เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะ เพราะว่าเส้นแบ่งตรงนี้มันเอ่อบางทีก็ดูยากนะครับ
ใช่ค่ะ มันบางกว่าที่คิด
แล้วผลกระทบมันต่างกันเยอะด้วย การสำรวจของเราวันนี้ก็เลยจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ
ดีเลยค่ะ
ตั้งแต่ว่าเอ่อลักษณะของโรคหลงตัวเอง หรือที่ทางการแพทย์เรียกว่า narcissistic personality disorder เอ็น พี ดี เนี่ย มันเป็นยังไง
เอ็น พี ดี นะคะ
ครับ แล้วมันต่างกับการรักตัวเองจริง ๆ แบบไหน แล้วเราจะดูแลใจตัวเองยังไง หรือถ้าต้องเจอคนที่มีภาวะนี้เราจะรับมือยังไงดี
อาจจะนึกถึงตำนานกรีกนาซิสซัสได้เลยนะคะ ที่หลงเงาตัวเอง
ใช่ครับ ใช่ นั่นแหละครับ ที่มาของคำนี้เลย
งั้นถ้าจะให้ชัดๆเลย จุดที่บอกว่านี่คือรักตัวเองนะ ไม่ใช่หลงตัวเอง มันอยู่ตรงไหนคะ อะไรคือแก่นสำคัญที่ต่างกันเลย
แก่นหลักเลยนะครับ อยู่ที่ว่าคุณค่าในตัวเองเนี่ยมันมาจากไหน
มาจากไหน
ครับ คือคนที่รักตัวเองจริง ๆ นะครับ ความรู้สึกมั่นคงคุณค่าเนี่ย มันมาจากข้างใน
อืม ข้างในตัวเอง
ใช่ครับ รู้สึกดีกับตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องเออรอให้คนอื่นมายืนยัน มาชมตลอดเวลา
อ๋อ แต่คนหลงตัวเองนี่คือ
ตรงกันข้ามเลยครับ คุณค่าของเขาเนี่ยผูกกับการยอมรับจากคนอื่น แน่นมาก
ต้องให้คนอื่นชม
ครับ ต้องการคำชม ต้องการการยอมรับเพื่อมาเติมเต็มความรู้สึกว่าตัวเองสำคัญ
เข้าใจแล้วค่ะ คือฐานมันต่างกัน คนหนึ่งมาจากข้างใน อีกคนต้องหาจากข้างนอก